พาเพื่อนๆนะครับ มาดูปลาทองในช่วงค่ำค่ำแบบนี้นะครับ เดี๋ยวตามไปดูครับ มีปลาทองตัวใหญ่มากด้วยนะครับผมตามผมมาดูได้เลย
This is my kingdom come. When you feel my heat, look into my
ครับผมกอล์ฟนะครับ เดี๋ยววันนี้ผมอยู่ที่ร้านนะครับ ตอนนี้ก็จะประมาณหกโมงสี่สิบนะครับ ร้านขนมจีนเนี่ยตอนนี้ปิดเรียบร้อยแล้วนะครับ ปกติจะปิดบ่ายสองนะครับผมปิดเรียบร้อยแล้วนะครับ แต่ว่าวันนี้ผมเข้ามาช่วงเย็นครับ จะพาเพื่อนๆนะครับ มาดูปลาทองในช่วงค่ำค่ำแบบนี้นะครับ เดี๋ยวตามไปดูครับ มีปลาทองตัวใหญ่มากด้วยนะครับผม ตามผมมาดูได้เลยครับ หลายคนสงสัยว่าปลาทองตัวมันจะใหญ่ได้แค่ไหนใช่ไหมครับ ตามสถิติเนี่ย มันใหญ่ได้ถึงขนาดเท่ากับกระดาษเอ
No tienen.
สี่ เลยฮะ เดี๋ยวมาดูกันครับ นี่ครับผมบ่อนี้นี่ผมยังไม่ขายนะครับ นี่ครับโอ้ยเป็นไงครับเพื่อนๆตัวใหญ่ไหมครับ เป็นสิงกระโดงด้วยนะ มีสิงกระโดงโอ้ยดูดิ ตัวใหญ่มากอ่ะเกือบเกือบไม้บรรทัดนะครับโอ้โหเป็นไงฮะ นี่ครับอ้วนท้วมสมบูรณ์นะครับจำม่ำเลยนะครับ วันนี้นะครับ น่าจะประมาณเกือบทุ่มแล้วนะครับ ผมพามาดูนะครับปลาทองในช่วงกลางคืนดูนะครับ นี่ครับบ่อนี้ครับ recommend เลยนะครับ recommend เลยนะฮะดูครับปลาทองตามสถิตินะครับ ตัวใหญ่ได้เท่ากับกระดาษ เอ สี่ เลยนะครับ เพื่อนๆนี่ครับตัวนี้ครับเป็นสิงกระโดงด้วยนะครับผมนะครับ วันนี้ก็เลยพามาให้ชมดูนะครับ ก็จะมีอะไรอีกอะอ่าอันนี้ก็จะเป็นเดมิกินนะเดมิกินสองตัวมีคนจองไปแล้วนะครับผมนะครับ นี่ครับ ถ้าเพื่อนๆสนใจก็แวะเข้ามาชมได้นะครับ นี่ครับผมนะครับ วันนี้ก็เลยพาเพื่อนๆมาดูนะครับปลาทองในช่วงกลางคืนดูนะครับผมโอ้ยดูนะครับโอ้โหตัวใหญ่มากครับ ใหญ่มากจริง นี่นะครับบ่อนี้นะครับยังไม่ขายนะครับ แต่ถ้าถ้าใครสนใจเข้ามาดูและจองก่อนได้เลยนะครับผมนี่ครับโอ้โหสิงกระโดงตัวเบ้อเร่อเลยฮะเพื่อนๆนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณทุกคนมากนะครับผม แล้วเดี๋ยวถ้ามีปลาอะไรดีๆเดี๋ยวผมพามาให้ดูอีกนะครับ ขอบคุณครับ บ๊ายบาย
Wisnu Rio sayang sekali. Sayang sekali.